ชาร์ป เจเทค Plasma Cluster นะครับ ลูกค้าแจ้งเปิด สิบ นาทีแล้วดับนะครับ ช่างเปิ้ลมาเช็คปรากฏว่าไฟ timer สีส้มนะครับ ตรงนี้เป็นสีส้มเนาะ คลิปที่ถ่ายไว้ดันหายนะครับ มันกระพริบ เก้า ครั้งแล้วก็ตัว คอยล์ร้อนนะครับ ซึ่งเป็นอินเวอร์เตอร์นะครับ มันก็ดับไปด้วยนะครับผมช่างเปิ้ลก็เลยมาตรวจสอบว่า ตัวชุด room thermistor แล้วก็ pipe thermistor อาจจะมีปัญหาก็ได้นะครับ ซึ่งเมื่อเปิดครั้งแรกนะครับคอยล์ร้อนและคอยล์เย็นจะทำงานนะครับ หลังจากที่อุณหภูมิได้นะครับตัว room thermistor ก็จะเป็นตัวสั่งให้คอยล์ร้อนตัดนะครับ หลังจากที่ตัดได้ระดับหนึ่งแล้วนะครับ จากนั้นตัว pipe thermistor นะครับถึงจะเป็นตัวสั่งให้คอยล์ร้อนทำงานนะครับผมแต่ว่าคอยล์ร้อนไม่ทำงานนะครับ ก็เลยสงสัยว่าน่าจะเป็นตัว pipe thermistor นะครับช่างเปิ้ลก็เลยตัดสายทิ้งนะครับ ตัดสายทิ้งแล้วปรากฏว่า คอยล์ร้อนหยุด แต่ว่าคอยล์เย็นยังทำงานปกตินะครับ ดังนั้นเราถอดออกมาวัดนะครับ ถอดมาวัด จะได้ค่าความต้านทานประมาณ สิบ เค กับ สิบห้า เค นะครับ ซึ่งเมื่อเทียบกับของใหม่นะครับ นี่เป็นอะไหล่ใหม่นะครับ ก็ได้ สิบสาม กว่ากว่าเก้า กว่ากว่าเนี่ยก็ใกล้เคียง สิบ เค สิบห้า เค นะครับ โอเค หลังจากนั้นเราก็ไปเปลี่ยนนะครับ เซ็นเซอร์ชุดนี้มันเป็นเซตนะครับ ต้องเปลี่ยน สอง ตัวเนาะ แต่ถ้าเพื่อนๆจะซ่อมใช้เองก็เปลี่ยนทีละตัวก็ได้ครับ ใส่เซ็นเซอร์เข้าไปนะครับ แล้วก็ทดลองปรับอุณหภูมินะครับ ปรากฏว่าเปิดไปครึ่งชั่วโมงนะครับ ไม่มีปัญหาครับ ใช้ได้ปกตินะครับ ส่วนคอยล์เย็นนะครับ ก็ยังเย็นอยู่เหมือนเดิมนะครับ ไม่มีปัญหาและก็ไม่ดับตามที่ อาการที่ลูกค้าแจ้งนะครับ ดังนั้นนะครับ เอามาถูกทางแล้วนะครับ อาการนี้เรารับประกัน สาม เดือนหรือ เก้าสิบ วันนะครับผม ขอบคุณครับ